สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้ มาแล้ว นี่เขาเรียกว่ารางรถไฟนะ ที่เรียกว่ารางรถไฟนี้ วิ่งกันหลายเส้นทางมาก วิ่งหลายเส้นทางมากเลย โอ้ อุ้ย รอบช้ามากคันนี้ ดูครับ อุ้ย คานมาเลยครับ นี่ครับ เสียงไม่มีหายเลย โอ้ คานเอาตัวนี้ อุ้ย แรง แรง คันนี้แรง โอ้ อู้ แฮงว่ะ อุ้ย ทางครับ ดูทางครับ ป๊าด ทางไหม เออ ทางครับ นี่ครับ โอ้ เหยียบโลดครับ โอ้ นี่ครับทางครับ ลำบากแค่ไหน ถามใจเธอดู ฮะ ตัดเครื่อง
เฮ้ย กดรีโมทดิ
เออว่ะ ลืมว่ามีรีโมท
รีโมทสตาร์ทเลยอ่ะ
นี่วันนี้เรามากับเสี่ยหมูครับ <laughs> โอ้โห ดู อันนี้เขาเรียกว่ารถลุยสวน เดี๋ยวพามาดูอีกคันหนึ่ง ทางแบบนี้ก็ <laughs> โหดน่าดูเลยครับ เอา เอา สับเกียร์สองมานะตะเกีย น่าจะสับเกียร์สองมา อู้ โรบอคอป โรบอคอป <laughs> มาได้สามเส้นเลยนะ <laughs> เลือกเอาครับ เลือกเอาเลือกเอา ตาดีได้ตาร้ายเสียอุ้ยเข้าทางนี้ครับ อ๋อโอ้ โอ้ อ๋อดูครับพี่น้องอุ้ย ขูดเกือบขูด เหยียบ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  ไปแล้ว อ๋อ อู้ ไงกูบครับ โอ้โหนี่ครับทางออก ไม่เป่ากองนี้ไม่ได้แล้วนะต้องเป่ากองทุกวันครับ ถ้ายิ่งมีบังฝุ่นหน้าด้วยตรงกลางด้วย อู้ยิ่งแล้วใหญ่เลย ไม่เป่าไม่ได้ กองดำปื้อแท้ครับ
ไม่แรงไม่เหนียวอยู่ยากครับ
แต่ดูไปดินแบบนี้ไม่น่าติดนะ แต่มันจะ จมลงไปเรื่อยๆ ฮะ แล้วคุณเป็นอะไรของคุณ
คุณบ่นอะไร
ผมวิจารณ์ทางพวกเนี้ยทำไมมันยุบจังเลย
ไปวิจารณ์ทางเขาทำไม
<laughs> ไปวิจารณ์ทางเขาทำไมเป็นวะ
เอาเดี๋ยวปิดท้ายกับคันนี้เลยแล้วกัน
โอ้มาแล้ว
ก่อนจะ จากกันไป ต่อไป
อุ้ยมาแรงมาแรงเดี๋ยวเราขอหลบ ก่อน ขอหลบรถแรงก่อน เนี่ย <laughs> ขวกขูดไหม ไม่ขูดไม่ขูด ดูครับ ถ้ากันชนต่ำๆนี้โดนแน่นอน
ไม่น่าจะใช่เครื่องเดิมเลยครับแบบนี้
แรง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  อู้ แสดงว่าวิ่งไม่ไกลนะวิ่งไม่ไกล มาอีกแล้วหนูต่อกันมาเลยครับ
ไปยัง
ฮะ
เอาหน่อย ไม่จะไม่เอา
ตาร์ทรถรอลูกพี่เลย
นี่สตาร์ทรถรอลูกพี่เลย
<laughs> ลูกน้องอยากกลับบ้านแล้วครับ
แสดงว่าวิ่งไม่ไกลครับดูครับเพิ่งออกไปตะกี้กลับมาแล้ว นี่สับหกเลยลูกพี่
แต่ทางนี้มันแล่นสบายเนาะบ่มีหลุมวะ ไม่มีหลุมเลยแต่มีแต่ฝุ่นครับ แต่ทางของนี้ดิ
ไปแต่คุณ
<laughs>
นี่หลุมมันอยู่นี่
จมให้เบิ่งนะครับ
สับลงได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ ไปแล้วครับทุกคนนี่ครับ ป๊าด ลูกน้องขึ้นรถขึ้นรถ
ครับผมลูกพี่ครับ
เดี๋ยวลูกพี่พา ไปเลาะต่อ
ลูกพี่เรียกขึ้นรถแล้วครับเราขึ้นรถ
อย่าให้ลูกพี่รอนะ เดี๋ยวไปก่อน จมยังอยู่ผู้เดียวนั่น จักจมยังครับจมอยู่ผู้เดียวครับโอ้
บอคุณแม่เอิ้นแซมแม่กินหญ้าอยู่คุณแม่
โอ้
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับทุกคนเขาปิดคลิปให้แล้วครับบ๊ายบายครับ